ขอพูดด้วยคนประชาธิปไตย ครับพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้กระผมจะคุยกันถึงเรื่อง จริยธรรมประชาธิปไตย ครั้งก่อนนะครับก็ได้พูดถึงอุดมการณ์ประชาธิปไตย หลักการประชาธิปไตย และวัฒนธรรมประชาธิปไตยไปแล้วนะครับ สำหรับในครั้งนี้จะพูดถึงจริยธรรมประชาธิปไตย จริยธรรมประชาธิปไตยนั้นหมายถึงอะไร จริยธรรมประชาธิปไตยหมายถึง คุณธรรม ซึ่งประชาชนได้นำมาปฏิบัติแล้วเนี่ย เกิดผลดีต่อการเมืองการปกครอง ทำให้การปกครองในระบอบประชาธิปไตยบรรลุผลสำเร็จ จริยธรรมประชาธิปไตย ก็เป็นองค์ประกอบหนึ่งที่จะให้การปกครองในระบอบประชาธิปไตยบรรลุผลสำเร็จ ก็คือบรรลุเป้าหมายสำคัญ เป้าหมายสำคัญก็คือ อุดมการณ์ประชาธิปไตยคือการปกครองของประชาชนโดยประชาชนและเพื่อประชาชนครับ จริยธรรมประชาธิปไตยนั้นมีอะไรบ้าง จริยธรรมประชาธิปไตยนั้นนะครับก็ประกอบไปด้วย มีวินัย ประชาชนในการปกครองในระบอบประชาธิปไตยจะต้องเป็น บุคคลที่มีวินัยคำว่ามีวินัยนั้นหมายความว่า จะต้องปฏิบัติ ตามสิทธิและหน้าที่ของตนเองที่มีอยู่นะครับ อย่างเช่น มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ผู้ที่มีสิทธิ์นะครับก็จะต้องไปใช้สิทธิ์ของตนเองไปปฏิบัติหน้าที่ของตนเอง โดยการไปเลือกตั้ง ถ้าทำเช่นนี้ก็มีระเบียบวินัย แต่ถ้าหาก ไม่ไปเลือกตั้ง อย่างเช่นว่าอาจจะมีการ ขายสิทธิ์ขายเสียงไปแล้วนะครับ หรือไม่ให้ความสำคัญนะครับไม่ไปเลือกตั้งอย่างนี้ ก็ถือว่าขาดระเบียบวินัย นะครับ 2. ซื่อสัตย์หมายความว่าประชาชนจะต้องมีความซื่อสัตย์ซึ่งเป็นคุณธรรมสำคัญนะครับ อย่างเช่นว่ามีการเลือกตั้งสส มีการเลือกตั้งสจมีการเลือกตั้งสท หรือสอบต นะครับ ถ้าหากไม่มีความซื่อสัตย์เนี่ยมีการขายสิทธิ์ขายเสียงมีการซื้อสิทธิ์ซื้อเสียง อย่างนี้ถือว่าขาดความซื่อสัตย์ การปกครองในระบอบประชาธิปไตยก็ล้มเหลวนะครับ หรือ บุคคลที่ได้รับเลือกไปเป็น ผู้นำแล้วนะครับหรือเป็นตัวแทนแล้ว ได้รับการแต่งตั้ง เป็นคณะกรรมการโครงการหรือแผนงานสำคัญ ซึ่งมีงบประมาณจำนวนมาก ถ้าไม่มีความซื่อสัตย์นะครับ ก็จะไปคอร์รัปชัน เห็นประโยชน์ส่วนตนมากส่วนรวม อย่างนี้จะเกิดความเสียหายนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าเลือกนะครับ คนที่ไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตตั้งแต่ต้นเนี่ยนะครับ ความอดทนหรืออดทน อันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ ประชาชนก็ดีนะครับ ผู้นำประชาธิปไตยก็ดีจะต้องมีความอดทน ความอดทนต่อคำพูดที่ส่อเสียดเสียดสียุยงทำให้เจ็บช้ำน้ำใจ บางครั้งผู้พูดก็อาจจะหวังผลจากการพูดนะครับ ยุแย่ ให้เกิดความโมโห หรือว่าขาดสติ ก็จะเป็นพฤติกรรมที่แสดงออกมาอย่างเช่นพูดไม่สุภาพมีความรุนแรงเกิดขึ้นอะไรเหล่านี้นะครับ จะเกิดผลเสีย เพราะนั้นประชาชนหรือผู้นำประชาธิปไตยจะต้องมีความ อดทน อดทน ต่อสิ่งที่ยั่วยุที่เป็นอามิสสินจ้างที่เขาเอามาให้ นะครับ500 1,000 2,000 อย่างนี้เป็นต้นยั่วยุ ด้วยคำพูดอะไรหลายอย่างที่จะให้ ทำความผิด อย่างเช่นว่าทำ ผิดจาก หลักการประชาธิปไตยอย่างนี้นะครับหรือทำผิดจากวัฒนธรรมประชาธิปไตยที่สำคัญอย่างเช่น เห็นประโยชน์ส่วนตนมากกว่าส่วนรวม ขายสิทธิ์ขายเสียงไปแล้วอย่างนี้ลักษณะเช่นนี้ ไม่มีความอดทนต่อสิ่งยั่วยุที่เป็นอามิสสินจ้าง อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ความอดทนจำเป็นจะต้องฝังให้กับประชาชนและผู้นำประชาธิปไตย การปกครองในระบอบประชาธิปไตยจึงจะบรรลุผลสำเร็จ ใจกว้างครับ ประชาชนผู้นำประชาธิปไตย ซึ่งจะเป็นผู้ที่อาสาเข้าไปทำงานให้กับประชาชนเนี่ยเป็นตัวแทนอย่างเช่นสสสจ สทสอบตเป็นต้น อันนี้จะต้องใจกว้างนะครับเพราะว่าในการลงแข่งขันหรือสมัคร ต่างๆเนี่ยครับก็จะมีการแสดงนโยบายแต่บางครั้งก็จะต้องมีการใช้วาทกรรม มีการโจมตีกัน อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ถ้าใจไม่กว้างที่จะฟังเนี่ยครับ ใจแคบโมโหนะครับมุทะลุดุดันอาจจะมีการทำร้ายร่างกาย ทำร้ายสิ่งของต่างๆซึ่งเป็นของฝ่ายตรงข้ามอย่างนี้ใจแคบนะครับ ใจแคบไม่ใช่คุณลักษณะที่ดีของประชาชน หรือ ผู้นำประชาธิปไตยนะครับเพราะนั้นเป็นเรื่องสำคัญจะต้องปลูกฝังให้กับประชาชนตั้งแต่ ที่เป็นเด็กเป็นเยาวชนและปลูกฝังต่อเนื่องไป ให้มีวิถีชีวิตแบบประชาธิปไตยจะต้องมีเรื่องของใจกว้างอยู่ด้วยนะครับ เสียสละเป็นเรื่องสำคัญนะครับ ประชาชนหรือผู้นำความเสียสละเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ อย่างเช่นว่าเสียสละประโยชน์ส่วนตนเพื่อส่วนรวม อาจจะเสียสละเวลา เสียสละความสุขครอบครัว เพื่อไปทำงานทางการเมือง อันนี้นะครับ เป็นการเมืองในระบอบประชาธิปไตย เสียสละทรัพย์สินบางอย่างนะครับ ที่เป็นการบริจาคให้กับสาธารณะหรืออะไรก็ตามที่จะทำให้ กิจกรรมต่างๆของสาธารณะของประชาชน ดำเนินไปได้ดีนะครับ อันนี้ก็คือความเสียสละ ผู้นำประชาธิปไตยบางท่านนะครับ ก็ยังเสียสละชีวิตเพื่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตย เสียชีวิตเพื่อประชาชน อย่างยกตัวอย่างเช่นอับราฮัมลินคอล์น มหาตมะคานธีเป็นต้นนะครับ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับ เรื่องความเสียสละ รักสามัคคีเนี่ยสำคัญมาก รักสามัคคีเนี่ยมันจะไปสอดคล้องกับคำว่าพลาดอนภาพ พลาดอนภาพหรือความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เห็น พลเมืองหรือประชาชนในประเทศเดียวกัน หรือพี่น้องอาจจะเป็น นอกประเทศด้วยก็ได้ที่เป็นมิตรเรานะครับ ต้องรักใคร่สามัคคีกัน นะครับมาเปรียบเสมือนเป็นพี่เป็นน้องกันนะครับ ความรักใคร่สามัคคีกันเนี่ยก็มันก็ต้องมีความใจกว้าง มันมีความเชื่อมโยงกันอยู่นะครับ ในเรื่องของจริยะว่าใจกว้างด้วยก็จะทำให้เกิดความสามัคคีนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นคุณธรรมสำคัญอย่างหนึ่ง ถ้าไม่รักสามัคคีเนี่ยครับมันจะทำให้เกิดความแตกแยก ความสามัคคี มันจะตรงข้ามกับแตกแยกใช่ไหมครับ ใครก็ตามที่พูดหรือพฤติกรรมต่างๆนะครับ ที่ก่อให้เกิดความแตกแยกเนี่ยก็เป็นพฤติกรรมที่ตรงข้ามกับในเรื่องความสามัคคี ผิดหรือถูกนะครับมันต้องจัดการโดยกฎหมายจัดการโดยกระบวนการ ทำกันด้วยความยุติธรรมนะครับ เรื่องความยุติธรรมก็สำคัญนะครับเพราะฉะนั้น มันจะต้องรักความสามัคคีกัน ถ้าไม่สามัคคีกันนะครับ มีการเลือกตั้งได้ไปแล้วนะครับ ก็ทำให้เกิดความแตกแยกในที่สุดก็ ล้มเหลวนะครับ การปกครองในระบอบประชาธิปไตย เพราะนั้นที่พูดมานี้ก็คือ จริยธรรมประชาธิปไตยซึ่งเป็นองค์ประกอบสำคัญที่จะทำให้การปกครองในระบอบประชาธิปไตยบรรลุผลสำเร็จครับ แต่การปกครอง การเมือง หรือว่าการปกครองในระบอบประชาธิปไตยย่อมมีอุปสรรคนะครับ มันมีอุปสรรคอะไรบ้างนะครับ ครั้งหน้านะครับ จะได้มานำเสนอหรือแสดงความคิดเห็นนะครับ สำหรับครั้งนี้ก็ขอแสดงความคิดเห็นเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดี